ท่าน พี่น้องๆนะครับ ก็ หัวข้อที่ผมจะมาพูดนะครับวันนี้ก็คือเรื่อง state of the art in treatment of degenerative meniscus ก่อนอื่นเนี่ยคำว่า state of the art เนี่ย พอเราต้องเข้าใจว่าคืออะไรผมไปดู search ก็คือ recently ซึ่งเป็นหัวข้อที่ ผมยอมรับเลยยังโตในประเทศไทยเราทำไม่ถึง อย่างไรก็ตามเนี่ยเราจะมาปูพื้นก่อนว่าไอ้คำว่า degenerative meniscus มันคืออะไรการรักษายังไง แล้วก็ในชีวิตประจำวันที่เราจะต้องได้เนี่ย มันไปถึงขั้นไหนแล้ว ก่อนอื่นนะครับเรื่อง degenerative meniscus จริงๆแล้วมันคือการ aging ของออร์แกนนั้นๆ ก็คือพูดถึง meniscus ก็คือ meniscus เนี่ยมันมีการเสื่อม จาก wear and tear นะครับมี repetitive stress แล้วก็ถ้าเราจาก MRI เนี่ยถ้าเราไปดูใน signal จะเห็นเป็น signal high signal อยู่ข้างใน แต่ once ถ้ามันมีการฉีกขาดขึ้นมาเนี่ยหมอ radiologist ก็จะบอกว่ามีการฉีกขาดของ meniscus แต่ถ้ามันเห็นแค่มีน้ำอยู่ข้างในเนี่ย มันก็จะเขาจะอ่านมาว่าเป็นแค่ degenerative meniscus degenerative meniscus โอเค อาการทั่วไปพวกนี้ก็จะมีปวดบวมก็เหมือนกับที่เราเจอกันอยู่นะครับ มี stiff มี pain มี joint line tenderness นะครับ แล้วก็สุดท้ายถ้าเราไม่มีการรักษาก็คือจะไปสู่สภาพของ osteoarthritis การ diagnosis นะครับ หลักๆก็คืออย่างที่ผมเรียนไปแล้ว นอกจากเอ็กซเรย์แล้วตัวอันหนึ่งที่ช่วยได้คือ MRI MRI เราจะเห็นเป็น hyper signal นะครับอยู่ข้างใน แล้วก็ once ถ้ามันมีการ tear upward หรือ downward เราก็จะเป็น tear ของ meniscus นะครับส่วนเรื่องการรักษานะครับ ตั้งแต่ตอน operative จนกระทั่ง operative การ operative เนี่ยในปัจจุบันเราก็มี หลาย ๆ วิธีหลายเทคนิค คือตั้งแต่ถ้ามีปัญหาเรื่องมีการ tear แล้วเนี่ย once มี tear ของ meniscus เราพยายามจะ repair ก่อนอันดับแรก ก่อนที่จะทำ partial meniscectomy จะเห็นว่าอย่าง session แรกนะครับ จะเห็นว่าแต่ละท่านเนี่ย พูดถึงแม้กระทั่ง radial tear ก็ยังพยายามดี มันเพราะอะไร มันเหมือนกับ พยายามจะสู้กับ biomechanics ของ meniscus เรารู้กันอยู่แล้วว่า basic พื้นฐานของ meniscus มี hoop stress ซึ่งมันแรงมหาศาลในการที่จะ ไป repair result ไม่จะไม่ค่อยดี แต่เราก็ยังพยายามจะสู้กับธรรมชาติ ประเด็นต่อมาก็คือ เรามีการศึกษานะครับ ในหนูในกระต่าย หรือในหมูก็ตาม เขาพบว่า once ถ้ามีการ degenerative ของเซลล์ของ cartilage หรือ meniscus ก็ตาม ถ้ามีการ unload เกิดขึ้น แล้วก็ preserve joint motion มันจะทำให้เซลล์มีเกิด degenerative เกิดขึ้นมาได้ ซึ่งก็นำไปสู่ของการรักษาในปัจจุบันของเราคือกรณีถ้าเราเจอพวก cartilage เริ่มมี degeneration หรือมี meniscus เริ่มมีปัญหา ไม่ว่า root tear หรืออะไรก็ตาม ถ้าเราเพียงแค่ repair root meniscus อย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอ อาจจะต้องทำพวก unload คำว่า unload คืออะไรก็คือเป็นการทำ high tibial osteotomy นะครับผมก็จะมาพูดถึงในบางประเด็นที่สำคัญนะครับ อย่างกรณี high tibial osteotomy นะครับ โดยปัจจุบันในอดีตมีหลาย ๆ เทคนิคตั้งแต่ closing wedge open wedge นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยจะเป็นที่นิยมคือพวกกลุ่ม medial open wedge นะครับ เพราะว่า complication ต่างๆค่อนข้างน้อย ปกติเราทำเป็น biplanar นะครับ osteotomy ตามรูป point of ทาง transfer load จริง ๆ แล้วนะครับ ตามทฤษฎีตาม theory ถ้าเราอ้างอิงก็คือของฟูจิซาวะฟูจิซาวะเนี่ยลงไปพิมพ์ในปี 1979 ถ้าลองไป search ดูเนี่ยเขาจะอ้างอิงก็คือเวลาเขาวัดฟูจิซาวะ point คือตั้งแต่ mid คือตรง center ของเขานะครับ ไปทาง lateral ประมาณ 33% นะครับอันนั้นคือฟูจิซาวะ point ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมในการที่จะ shift load จาก medial side ไปสู่ lateral side นะครับ โดยปกติประมาณจาก 0 ถึง 33%แต่เราไปอ่าน paper หลาย ๆ paper ที่หลัง ๆ จากนั้นมาที่อ้างอิงของฟูจิซาวะจะเห็นว่าจะเป็นรูปที่รูปด้านซ้ายนะครับเขาจะแบ่งเป็น 0 ถึง 100%เลย ซึ่งตัวเลขก็ใกล้เคียงกันคือ 62.5 นะครับ ก็จริง ๆ แต่ว่า refer มาจากฟูจิซาวะ paper นี้ ส่วนวิธีการ correct นะครับ มันมีการ template หลาย ๆ เทคนิค ซึ่งปัจจุบันเป็นที่ยอมรับจะมีของ Duck Down technique ของ มิเนชีนะครับ ผมจะโชว์รูป อันนี้เทคนิคแรกนะของ Duck Down technique อันนี้ง่าย ๆ เลยก็คือตัด hip มาตรง center ไม่ใช่ center hip มาถึงจุดที่เราต้องการให้มี weight bearing สุดท้าย แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็คือจาก ankle ตัดเข้ามาให้มันกี่องศาแล้วก็มาวัด แล้วเขาเชื่อว่าจะเห็นว่าจากรูปสีฟ้าเนี่ยเป็นมุม osteotomy เขาจะอ้างอิงว่าหลังจากที่มันตัดเส้นสองเส้นนี้ตัดกันแล้วมันก็ได้เป็นมุมเดียวกัน แต่ถามว่าเทคนิคนี้มันมีการ error ถ้ามาดูในทาง คำนวณแล้วเนี่ยมันไม่สามารถทดแทนกันได้นะครับแต่เพราะอะไรเดี๋ยวจะมีการพิสูจน์ให้ดูส่วนอีก เทคนิคหนึ่งนะครับอันนี้เป็น original เลยของ Minaichi เป็นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์หรือเยอรมัน ซึ่งถ้าเราไปดูในของ Tomofix Page ที่ผมขออ้างอิงชื่อเนาะเพราะว่าเป็น prototype ในการที่มาทำเป็น medial wedge ก็อ้างอิงถึงการวัดเทคนิคนี้ก็คือเขาจะว่าลากเป็น3เส้นนะครับอย่างที่เห็น เส้นแบบ medial axis หลังจากผ่าตัด นะครับเป็นเส้นสีแดงนะครับว่าที่เราต้องการแล้วก็อีก2เส้นหนึ่งอีก2เส้นคือจากตรงจุด pivot ของ tib fibula ไปถึง ankle แล้วก็มาตัดด้วยความยาวที่เท่ากันไปตัดตรงเส้นสีแดง รายละเอียดผมคงขอข้ามไปนะครับซึ่งถ้าเป็นมุมองศานี้มันจะเป็นมุมที่อ้างอิงแล้วก็ reasonable ค่อนข้างแม่นยำนะครับ สองเทคนิคนี้ต่างกันอย่างไร ก็จะนำเสนอด้วยภาพนี้อันนี้เป็นของคนไข้จริงที่เรา มา template นะครับเห็นว่าเป็นเส้นสีชมพูที่ตัดกัน2เส้นเป็นของ Laxdal technique เห็นว่า องศาที่ได้เนี่ยจะแตกต่างกับ เทคนิค Mineichi technique เห็นว่าต่างกันประมาณ 1-2 องศาเลยเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่ มันสามารถมีการผิดพลาดเกิดขึ้นได้ เทคนิคต่างๆผมว่ามันมีความสำคัญในการที่จะ template ถ้าเรา template ผิดเนี่ยมันก็การผ่าตัดก็จะผิดพลาดไปเลย ส่วน อันนี้จะเป็นการ โชว์ step ของการผ่าทำ high tibial osteotomy นะครับที่ตั้งแต่อันแรกเนี่ย point pivot ที่ใน กรณีที่เราต้องการทำ osteotomy นะครับทำ biplanar เนี่ยเรา template โดยยิง K-wire เข้าไป point ตรงที่ tip ของ fibula ตรงนั้นจะเป็นจุด pivot center ในการที่จะหมุนนะครับ อันที่สองเราวาง plate นะครับวางดูว่า ต่ำประมาณ joint line ประมาณ2นิ้วนะครับหรือ 4-5 เซนเพื่อให้มี area พื้นที่ในการที่ยิงสกรูนะครับหลังจากนั้นเราก็ ใช้ saw ตัดเสร็จแล้วทำเป็น biplanar นะครับตัดบน biplanar ที่โชว์ไว้ตอนแรกแล้วเราก็ใช้ spreader อ้าขึ้นมา หลังจากนั้นจะเห็นว่าถ้าสังเกตที่ดีจะเห็นว่ามี cable technique cable line นะฮะลากจาก hip ankle เพื่อดูว่าเราอ้าเนี่ยได้ตำแหน่งที่เหมาะสมหรือยังนะครับ ถ้าเหมาะสมเนี่ยmechanical axis จะต้องตกไปทาง lateral side อยู่ระหว่าง0ถึง Fujisawa point อันนี้แล้วแต่นะครับว่าจะ เป็นต้องขนาด0 Fujisawa ไหมบางรายถ้าเป็นนิดหน่อยก็แค่นิดหน่อยก็พอนะครับ อันนี้อีก paper หนึ่งนะครับ เรื่อง root tear เราก็มีการ เขาพูดถึงว่าทำ root คนไข้ที่มี root tear ในกลุ่ม age middle age เนี่ย ทำ transtibial fixation บอกว่า 1 ปีผ่านไปทำ arthroscope หรือ MRI ไปดูเนี่ยปรากฏว่า result ค่อนข้างได้ผลดี ต่อมามีอีก paper หนึ่ง อันนี้ก็เป็นการ combine ระหว่าง นอกจาก มันมีปัญหาเรื่อง root แล้วเนี่ย มีปัญหาเรื่อง varus osteotomy varus deformity ด้วย เขาแก้โดยการทำแบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 คือทำ high tibial osteotomy อย่างเดียวไม่แล้วก็ meniscus ไม่ทำอะไร กลุ่มที่ 2ทำ high tibial ร่วมกับทำ transosseous suture fixation ด้วยนะครับ repair ส่วนกลุ่มสุดท้ายทำ side to side เย็บ side to side ปรากฏว่า หลังจาก 2 ปีผ่านไป arthroscope เข้าไปดู ปรากฏว่าresult แทบไม่แตกต่างกัน นี่บอก result ไม่แทบไม่แตกต่าง สุดท้ายแล้วครับขอนิดนึง เดี๋ยว เรื่องนี้ข้ามไปก่อนmeniscal transplantation เดี๋ยวจะคงจะมีคนมาพูดถึง แต่อันนี้ ใน part สุดท้ายที่ผมอยากจะพูดถึง recently update ครับก็คือ 3D bioprinting นะครับ มันคืออะไร มันคือเป็นการ สร้าง meniscus ขึ้นมาโดยใช้ bioprinting โดยใช้ bioink ซึ่ง bioink เนี่ยเป็น คือเป็นการฉีด โดยใช้ PCL PCL คือ poly caprolactone นะครับ เป็น scaffold แล้วก็มีเซลล์ mesenchymal cell combine แล้วก็ฉีด ฟอร์มร่างขึ้นมา เพื่อทำเป็น อย่างในรูปนะฮะ รูปซ้ายมือ คือเขาจะฟอร์มเป็น3 three dimension เป็นรูปของ meniscus ขึ้นมาเลย แล้วก็ในนั้นก็ประกอบด้วย scaffold แล้วก็มี meniscus นะครับ อันนี้ยังอยู่ในขั้นทดลองก็คือเราใช้ใน ของกระต่ายนะครับ แล้วก็มาดูไว้เรื่อง biodegradable ในหนูนะครับมาฝังตัวในหนู แล้วก็มาทดลอง biomechanic เนี่ย เอาไปปลูกถ่ายให้ กลุ่มพวก goat พวก sheep ปรากฏว่า result เนี่ยจากการศึกษานะครับ in vivo ในสัตว์ result เป็นที่น่า ผลที่น่าเป็นที่น่าพอใจคือยังมีเซลล์สไว้อยู่ 2 เดือนเนี่ยประมาณเกือบ 90%นะ นี่ผม สุดท้ายคือในคนยังไม่มีนะครับ อันนี้ก่อนที่จะจบนะครับเผอิญผมก็พยายาม search ดูเอ้ยมีอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นในโลกใบนี้ เกี่ยวกับเรื่อง meniscus ปรากฏว่าไป search เขาบอกว่ามี ISS ตอนแรกผมนึกว่าISIS จริงไม่ใช่ เป็นเกี่ยวกับนาซานะครับเขาศึกษาเนี่ยเขาเพิ่งตีพิมพ์เขาบอกว่า ประสบความสำเร็จในการสร้าง Bioprinting Three Dimension ใน สภาวะไร้น้ำหนัก นะครับ ISIS เนี่ยย่อมาจาก International Space Station ผมก็เลย search ต่อ บอกว่าเขายังมีการห้องทดลอง ที่อยู่บนนอกโลกเนี่ย นะฮะแล้วก็เป็นความร่วมมือใน 5 ประเทศ ไม่ว่ารัสเซีย อเมริกา แคนาดา นะครับ แล้วก็ยุโรปไม่มีจีนนะฮะเขาลงทุนปีละ 15 ล้าน แล้วก็เพิ่ง launch ตีพิมพ์มาว่าเนี่ย เขาสามารถทำ meniscus T bioprinting ได้ เพิ่ง publish เมื่อวันที่ 8 มาร์ค 2023 นี้เอง ซึ่งเหตุและผลเนี่ยลึกๆผมก็ไม่ทราบทำไมต้องไปทำข้างบน นะครับก็จบได้สไลด์อันนี้